โอเคนะครับวันนี้ก็กลับมากับเกม Genshin Impact กันอีกครั้งหนึ่งโดยในวันนี้นั้นผมก็จะมาทำการสรุป quest ที่เป็น quest ที่มีชื่อว่าหลักฐาน 2 ชั้น ที่ตัวของมันนั้นจะเป็น quest ชื่อเสียงของเมือง Sumeru ใน patch 3.1 และมันก็จะเกี่ยวข้องกับแผ่นศิลาและพื้นที่ทะเลทราย และก็จะเกี่ยวข้องกับการอัปเกรดพลังของแผ่นศิลา ซึ่งผมนั้นก็บอกได้อีกเลยว่า quest นี้นั้นควรทำก่อนที่จะสำรวจพื้นที่ map ทะเลทราย ซึ่งเงื่อนไขการรับ quest นี้นั้นตัวของเราจะต้องสำเร็จ quest แดนฝันทองคำฝันกลางทะเลทรายร้อนระอุที่ตัวของผมนั้นก็ได้เคยทำไว้แล้วอะนะก็สามารถไปหาย้อนดูได้คลิปที่มัน 53 นาทีกว่านั่นแหละ ซึ่งตัวของเรานั้นจะสามารถรับ quest นี้ได้ หลังจากผ่าน quest นั้นมาแล้ว 1 วัน ก็คือ 1 วันในชีวิตจริงหลังจากเสร็จ quest นั้นอะนะ ซึ่งเรื่องราวของ quest นั้นจะเป็นอย่างไรก็มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลย โดยตัวของเรานั้นจะสามารถรับ quest ได้ตรงบริเวณเสาฮิวตรงหมู่บ้านอารุ ซึ่งเมื่อตัวของเรา warp มาถึงแล้วมันก็จะเข้า cutscene ได้ทันทีเลย จะเป็นเนื้อเรื่องต่อจากที่ตัวของเรากลับมาจากการสำรวจ โดยในคราวนี้ตัวของเราก็จะได้เจอกับตัวของคารันทาริ นักวิชาการหนุ่มจากสถาบัน Sumeru ที่ดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นจะรู้จักตัวของเราเป็นอย่างดี จากการที่ตัวของเราร่วมทำงานวิจัยกับทีเซิร์ชใน quest ที่แล้ว ตัวของคารันทารินั้นได้ชื่นชมผลงานของทีเซิร์ชเป็นอย่างมากเลยทำให้ตัวของเขานั้นมีไฟและอยากจะออกมาสำรวจโบราณสถานบ้าง ซึ่งตัวของเขานั้นก็จะขอให้ตัวของเราช่วย ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็จะเป็นการเริ่ม quest เลย เป็น quest ที่มีชื่อว่าความรู้ใหม่จากถ้อยคำเก่า โดยหลังจากนี้ตัวของเรานั้นจะต้องตามเขาไปยังหมู่บ้าน แต่เมื่อตัวของเราเข้ามายังหมู่บ้านแล้วก็เจอเหตุการณ์ไม่คาดฝัน ดูเหมือนว่าจะมีนักวิชาการแก่คนหนึ่งมาตามตัวของคารันทาริ ซึ่งตัวของเขานั่นก็คือโซเฮล เขานั้นมาห้ามไม่ให้ตัวของคารันทาริเข้าไปยังทะเลทราย ก็เพราะว่าในช่วงนี้นั้นมีนักวิชาการหน้าใหม่ คิดที่จะอยากเข้ามาสำรวจพื้นที่ทะเลทราย ตามงานวิจัยของทีซัส โดยตัวของโซเฮลนั้นก็ได้บอกว่าท่านนักปราชญ์นั้นมีคำสั่งห้ามให้นักวิชาการเข้าไปยังพื้นที่ทะเลทราย ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็ทำให้ตัวของแผนการของคารันทาริ ในการที่ตัวของเขาจะไปสำรวจพื้นที่ทะเลทรายล้มเหลวลง ตัวของเขานั้นก็ต้องจำใจกลับสถาบันไป ก็เพราะมีทหารรับจ้างกลุ่มภาคี 30 ตามมาด้วยยังไงล่ะ พกดาบมาซะขนาดนี้ถ้าไม่กลับก็คงโดนดีแน่นะ ซึ่งนั่นก็ทำให้ตัวของเราอดไปผจญภัยในพื้นที่ทะเลทรายเลย quest ก็จบลงเป็นเท่านี้ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วโท ถ้าจบลงแค่นี้คลิปคงไม่ยาวขนาดนี้หรอกนะ ตัวของเราก็จะเข้าไปคุยกับโซเฮลต่อ ซึ่งเมื่อตัวของเราได้คุยกับโซเฮล ก็ดูเหมือนว่าแท้จริงแล้วตัวของเขานั้นจะไม่ค่อยเชื่อในวิทยานิพนธ์ของเทอร์ซัส และมองว่าเรื่องที่เขาเขียนนั้นเป็นเรื่องที่โกหก ไม่สามารถเชื่อถือได้แม้แต่นิดเดียวเลย และก็ยังมองว่าตัวของเราเป็นคนช่วยทีซัสในการเขียนวิทยานิพนธ์หลอกๆนี้ขึ้นมา ซึ่งเมื่อพูดอย่างนี้ก็ขึ้นเหนือผมคลิปที่แล้วนี่คือผจญภัยมาแทบเป็นแทบตาย โดยในตอนนี้ตัวของเราก็มีความคิดที่ว่าจะต้องหาหลักฐานบางอย่างมาให้ตัวของโซเฮลนั้นได้รับรู้ถึงข้อเท็จจริง ซึ่งหลักฐานที่ตัวของเรามีอยู่อย่างเดียวนั่นก็คือแผ่นศิลา ซึ่งเมื่อตัวของเราเอาแผ่นศิลาออกมาดูดูเหมือนว่ามันจะมีปฏิกิริยาบางอย่างด้วย ซึ่งปฏิกิริยานั้นเหมือนจะบ่งบอกสถานที่ให้เราไป ซึ่งในส่วนนี้แหละก็จะเป็นการที่ตัวของเราจะต้องเข้าไปผจญภัยในพื้นที่ map ทะเลทราย ซึ่งจะมีการผจญภัยแบบไหนรอเราอยู่นั้น ก็มาดูกันเลยดีกว่าว่าต้องทำอย่างไรบ้างอะนะ โดยพื้นที่ที่ปรากฏขึ้นมาในแผ่นศิลานั้นจะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งในส่วนนี้นั้นผมได้สำรวจไปก่อนแล้ว แต่ถ้าหากใครอยากดูทางเข้าแล้วก็ผมเริ่มใหม่ให้ได้ละกัน เอาเป็นว่าตามผมมาได้เลย โดยตัวเรานั้นจะต้องวางมาตรงบริเวณโบราณสถานทางด้านล่างขวา ซึ่งเมื่อตัวเรามาถึงแล้วก็วิ่งเข้าไปยังโบราณสถานได้เลย โดยเมื่อตัวของเรามาถึงในห้องนี้นั้นให้ตัวของเราเปิดประตูทางด้านขวาและด้านซ้าย ซึ่งในส่วนนี้ผมเปิดด้านขวาก่อนนะซึ่งความจริงมันจะต้องเปิดด้านซ้ายด้วยเพื่อง่ายต่อการทำกลไก แต่ก็ช่างมันเถอะขึ้นมาแล้วก็ขึ้นมาเลย ซึ่งในส่วนนี้จะเป็นกลไกแบบไหนก็สามารถทำตามผมได้เลยอะนะ โดยในส่วนแรกนี้ตัวของเราจะต้องกดปล่อยลูกบาศก์สามเหลี่ยมลงไป แต่ก็ต้องระวังกลไกลมด้านล่างให้ดี ก็เพราะว่ามันจะทำให้ลูกบาศก์นี้แตกได้นั่นเอง ต้องกะจังหวะดีๆอะนะ ซึ่งในส่วนนี้แหละถ้าใครไม่ได้เปิดประตูทางด้านซ้ายก็ต้องวนกลับไปอะนะ ซึ่งเมื่อตัวเราใส่กลไกเสร็จแล้วมันก็จะเปิดประตูให้เราไปต่อ โดยเมื่อเรานำก้อนสามเหลี่ยมมาใส่แท่นสี่เหลี่ยมนี้เรียบร้อยแล้ว ตัวของเราก็ต้องกดใช้กลไกที่ปรากฏขึ้นมา เพื่อให้ตัวมันนั้นแสดงกลไกบางอย่างที่ซ่อนอยู่ ซึ่งก็คือกลไกคบเพลิงนั่นเอง ลืมบอกไปอันนี้ไม่ได้เกี่ยวอะไรกับ quest ความจริงลงไปเลยก็ได้อะนะ โดยเมื่อตัวของเราลงมาแล้วจัดการกับ monster เสร็จเรียบร้อยแล้วก็สามารถตามซีรีไปได้เลย โดยเมื่อตัวของเรามาถึงพื้นที่อย่างนี้แล้วเราก็ไปเปิดวาร์ปซะก่อนดีกว่า หลังจากที่ตัวของเราเปิดวาร์ปเสร็จให้ตัวของเราเข้าไปยังโบราณสถานด้านหน้านี้ก่อน ซึ่งใน footage ที่ผมมาครั้งแรกนี้ผมแวะแก้กลไกก่อนนะ ซึ่งดูผมแก้กลไกก่อนไปละกัน ซึ่งเมื่อแก้กลไกเสร็จแล้วเราก็เข้าไปยังโบราณสถานด้านในกันเลย ซึ่งก็เหมือนเดิมกล่องพวกนี้ไม่เกี่ยวกับ quest อะนะ ซึ่งเมื่อตัวของเราเข้ามาถึงห้องนี้แล้วตัวของเราก็สามารถตามซีรีไปได้เลย ซึ่งในส่วนนี้แหละก็จะเป็นการมายังจุดวาร์ปจุดที่ผมบอก ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะเข้าไปสำรวจในโบราณสถานกันต่อเลย โดยเมื่อตัวของเราเข้ามาถึงห้องนี้เรียบร้อยแล้วนั้น ดูเหมือนว่าจะต้องมีกลไกพลังงานบางอย่างที่ตัวของเราจะต้องไปตามหาและรวบรวม ซึ่งก็จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 3 จุด จะมีจุดไหนบ้างก็มาดูกันได้เลย โดยในจุดแรกที่ผมจะไปนั่นก็คือตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งเมื่อตัวเรากดไปในหนังสือมันก็จะนำทางเราไป ซึ่งก็เมื่อวับมาถึงแล้วก็สามารถวิ่งตามผมมาได้เลยอะนะ โดยเมื่อตัวของเราลงมาถึงบริเวณห้องนี้แล้ว ตัวของเรานั้นก็ต้องทำการกดเริ่มกลไกนำลูกบาศก์สี่เหลี่ยมนี้ไปส่งยังแท่น ซึ่งก็ดูเหมือนว่าหลังจากที่ลูกบาศก์เข้าไปยังกลไกเรียบร้อยแล้ว ระดับน้ำในบริเวณแถวนี้นั้นจะลดลง ซึ่งมันก็จะเปิดทางให้ตัวของเรานั้นเข้าไปสำรวจพื้นที่ที่น้ำท่วมอยู่ ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะต้องตามหาก้อนลูกบาศก์อีก2ก้อน โดยการตามหานั้นให้นับจากทางเข้าและให้เราวิ่งไปทางด้านซ้าย ซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงห้องนี้เรียบร้อยแล้วนั้น ให้ตัวของเราวิ่งตรงไปได้เลย มันจะมีก้อนลูกบาศก์สามเหลี่ยมและแท่นสี่เหลี่ยมซ่อนอยู่ ซึ่งในส่วนนี้นั้นตัวของเราก็ต้องกดใช้กลไกตรงบริเวณนี้ แล้วก็ไปจุดกลไกคบเพลิง โดยเมื่อตัวเราจุดกลไกจนครบหมดแล้ว ตัวของเรานั้นก็ต้องจัดการกับ monster เสร็จแล้วตัวของเราก็กดเริ่มกลไกส่งลูกบาศก์ไปยังเสากลไก ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็จะดูเหมือนว่าระดับน้ำจะลดไปอีกหนึ่งระดับแล้ว ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะต้องลงไปสำรวจด้านล่างนั้นกัน ซึ่งวิธีการไปนั้นก็สามารถตามผมมาได้เลย โดยเมื่อตัวของเรามาถึงห้องบริเวณนี้แล้วนั้น ตัวของคุณนั้นก็สามารถแก้กลไกตามผมนี้ได้เลย ซึ่งเมื่อตัวเราแก้กลไกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นการปลดล็อกเสาลูกบาศก์ซึ่งในส่วนนี้ตัวของเราก็ไปส่งลูกบาศก์อีกเช่นเดิม โดยหลังจากที่ตัวของเรานั้นส่งลูกบาศก์เข้ากลไกครบทั้ง3อันเรียบร้อยแล้ว ซึ่งก็ดูเหมือนว่าแผ่นศิลาของเรานั้นจะมีการตอบสนองอะไรบางอย่าง ซึ่งมันก็คือการเพิ่มพลังในการแก้ไขกลไกให้กับเรานั่นเอง ซึ่งเมื่อเสร็จในโบราณสถานส่วนนี้แล้วตัวของเรานั้นก็จะไปยังที่ต่อไปกัน โดยโบราณสถานจุดต่อไปที่ตัวของเราจะไปนั่นก็คือตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งก็สามารถวาร์ปมาตรงบริเวณจุดวาร์ปนี้ได้เลยอะนะ ซึ่งเมื่อวาร์ปมาถึงแล้วก็สามารถตามผมหรือตามลูกศรมาได้เลย ซึ่งเมื่อตัวของเรามาถึงห้องบริเวณนี้แล้วตัวของเรานั้นก็ต้องทำการแก้กลไก ซึ่งตัวของเรานั้นจะต้องทำลายหินตรงบริเวณนี้สักก่อน ซึ่งเมื่อทำลายเสร็จตัวของเรานั้นก็ต้องทำการหมุนกลไกตรงกลาง เพื่อที่ตัวของเรานั้นจะเปิดประตูและไปต่อ ซึ่งเมื่อตัวของเราเปิดประตูแล้วมันก็ยังจะมีขั้นตอนนึงคือการปล่อยลูกบาศก์สี่เหลี่ยม ซึ่งตัวของเรานั้นจะใช้วิธีการปล่อยแบบปกติไม่ได้ โดยตัวของเรานั้นจะต้องเดินผ่านประตูไปเก็บก้อนสามเหลี่ยมซะก่อน เพื่อมาวางตรงแท่นสี่เหลี่ยมตรงบริเวณนี้ แล้วเมื่อวางเสร็จหลังจากนั้นตัวของเราก็กดเริ่มกลไกตรงกลาง เสร็จแล้วก็กดกลไกปล่อยตัวของลูกบาศก์สี่เหลี่ยม แล้วก็พาตัวของมันไปยังเสากลไก ซึ่งบอกไว้ก่อนเลยในส่วนนี้มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับ quest นะ พอดีมันผ่านทางมาแล้วผมทำด้วยอะนะ ความจริงคือเราสามารถลงไปตรงหลุมตรงกลางได้เลย เอาเป็นว่าอันนี้ผมก็ ทำทำไมวะเนี่ย ตรงนี้ <laughs> ส่วนตรงเนี้ยนะ <laughs> ซึ่งก็เอาเป็นว่าทำไปแล้วก็ทำไปเลยละกัน ซึ่งเมื่อตัวเรานำพลังงานมาใส่ตรงนี้ที่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ quest นี้แล้ว เราก็ลงไปยังหลุมตรงกลางได้เลย ซึ่งหลังจากที่ตัวของเราวิ่งมาแสนยาวนานจนมาถึงห้องนี้นั้นกลไกตรงบริเวณนี้นั้นก็ยังไม่เกี่ยวเอาเป็นว่าไหนไม่เกี่ยวผมขอข้ามไปเลยดีกว่าเพราะอันนี้มันยาวขี้เกียจทำตัวของเราไปทำ quest ให้มันจบๆก่อนดีกว่าแล้วค่อยมาแก้ปริศนาตรงบริเวณนี้ โดยเมื่อตัวของเรามาถึงห้องบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วตัวของเรานั้นก็ทำการกดเริ่มกลไกในการปล่อยลูกบาศก์และหลังจากนั้นตัวของเรานั้นก็ต้องทำการตามลูกบาศก์ไป โดยเมื่อตัวของเราที่มาถึงห้องนี้ที่มีพายุทรายแล้วนั้นตัวของเรานั้นจะต้องทำการปิดพายุทรายเหล่านี้ก่อนแล้วค่อยไปกดเริ่มใหม่ก็เพราะว่าลูกบาศก์มันไม่สามารถผ่านพายุทรายนี้ได้ยังไงล่ะ และเมื่อตัวเรามาถึงห้องล่างนี้แล้วตัวเราก็ต้องจัดการกับ monster และเมื่อจัดการเสร็จก็จะเป็นการปลดล็อกแท่นลูกบาศก์ในที่2ซึ่งตัวเราก็ต้องพาทั้ง2ลูกไปส่งยังเสากลไก ซึ่งหลังจากที่ตัวของเราส่งทั้ง2ลูกเรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่ามันยังจะขาดอีกลูกนึงซึ่งในส่วนนี้นั้นตัวเราก็ต้องวิ่งย้อนกลับไปวิ่งกลับลงไปทางห้องที่เรามาและเลี้ยวไปทางขวา โดยในระหว่างที่ตัวของเราขึ้นลิฟต์นั้นให้ตัวของเราสังเกตชั้นดีๆ ตัวของเรานั้นจะต้องลงบริเวณชั้นตรงกลางนี้ เพื่อไปเก็บก้อนลูกบาศก์ไปส่งยังแท่น ซึ่งหลังจากที่ตัวของเราใส่กลไกครบทั้ง3อันเรียบร้อยแล้วแผ่นศิลาของเรานั้นก็จะได้รับปฏิกิริยาบางอย่างขึ้นมาอีกด้วย ซึ่งนี่นั้นก็จะเป็นการเสร็จในโบราณสถานส่วนที่2ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะไปยังที่ต่อไปกันเลย และในต่อไปนั้นก็จะเป็นโบราณสถานส่วนสุดท้าย ที่ตัวของเรานั้นจะต้องไปแก้ไขกลไก ซึ่งก็จะอยู่ตรงบริเวณนี้เลย ซึ่งมันก็คือที่เดียวกับที่แรกที่เรามานั่นเองโดยเมื่อตัวของเรามาถึงแล้วตัวของเรานั้นก็ต้องส่งก้อนลูกบาศก์สี่เหลี่ยมเข้าสู่กลไก ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็คืออันที่1โดยเมื่อตัวของเราเสร็จอันที่1แล้วตัวของเรานั้นก็ต้องทำการวาร์ปกลับมายังจุดวาร์ปเดิม ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วลูกบาศก์อันที่2ก็จะอยู่ตรงบริเวณทางด้านซ้าย โดยในส่วนของตรงนี้ตัวเราก็ต้องระวังกลไกลม ซึ่งก็ต้องคอยกะจังหวะให้ดีละกัน ไม่งั้นลูกบาศก์ก็จะแตกแล้วก็ต้องกดเริ่มใหม่ โดยเมื่อตัวเราเอาลูกบาศก์ที่2ใส่เรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะกลับมาวาร์ปยังจุดวาร์ปจุดเดิม ซึ่งเมื่อมาถึงแล้วลูกบาศก์อันสุดท้ายนั้นก็จะอยู่ตรงบริเวณตรงกลางนี้เลย โดยเมื่อตัวของเรานำลูกบาศก์มาใส่ครบทั้ง3ลูกแล้ว ตัวของแผ่นศิลาที่เรามีก็จะมีปฏิกิริยาบางอย่างกับเสากลไก ซึ่งเมื่อตัวของเรารวบรวมพลังทั้ง3จุดเรียบร้อยแล้ว ก็ดูเหมือนว่ามันจะมีสถานที่ชี้นำให้ตัวของเรานั้นไป ซึ่งก็คือส่วนลึกของมหาสุสานแห่งนี้ ตัวของเรานั้นก็จะออกเดินทางไปยังส่วนลึกของสุสานนั้นกันเลย โดยเมื่อตัวของเราเดินทางมาถึงตรงบริเวณนี้เรียบร้อยแล้วนั้น มันก็จะมีกลไกขนาดยักษ์บางอย่างอยู่ตรงบริเวณห้องนี้ ตัวของเรานั้นก็จะต้องทำการเปิดกลไกทั้ง4มุมของมัน ซึ่งมันก็คือตรงบริเวณ4มุมของห้องนี้เลย โดยเมื่อตัวของเราเปิดกลไกครบทั้ง4มุมเรียบร้อยแล้วนั้น ดูเหมือนว่ากลไกขนาดยักษ์นี้นั้นจะมีการทำงานเกิดขึ้น ซึ่งมันก็จะเป็นการเปิดประตูขึ้นไปสู่ห้องด้านบน ซึ่งตัวของเรานั้นก็ต้องตามประตูนั้นขึ้นไป โดยเมื่อตัวของเราขึ้นมาถึงเรียบร้อยแล้วนั้น มันก็ยังจะปรากฏห้องโถงขนาดใหญ่อยู่อีก ซึ่งในส่วนนี้นั้นมันก็ยังไม่ใช่ยอดบนสุดของพีระมิด ตัวของเราก็ต้องหากลไกบางอย่างเพื่อขึ้นไปต่อ ซึ่งกลไกที่ว่านั้นก็คือให้ตัวของเรานั้นนำลูกบาศก์สี่เหลี่ยมรอบๆห้องนี้มาใส่เสากลไกทั้ง3อัน ซึ่งในส่วนนี้นั้นผมก็คิดว่าไม่ได้ยากอะไร ผมขอตัดไปเลยแล้วกันนะ ซึ่งเมื่อตัวของเรานั้นนำลูกบาศก์ไปใส่เสากลไกครบทั้ง3อันเรียบร้อยแล้ว ตัวของเรานั้นก็จะสามารถเปิดกลไกเพื่อขึ้นไปยังห้องด้านบนได้ ซึ่งมันจะมีอะไรก็ไปดูกันได้เลย โดยเมื่อตัวเราขึ้นมาห้องด้านบนนี้แล้วมันก็จะมีตัวของหุ่นยนต์ออกมาต้อนรับเราบอกได้เลยว่าต้อนรับอย่างเป็นมิตรมิตรก็แย่ละมีหลอดเลือดซะขนาดนี้ ซึ่งหลังจากที่ตัวเราจัดการกับหุ่นยนต์เสร็จมันก็จะมีบางอย่างเกิดขึ้น โดยหลังจากที่ตัวของเราจัดการกับเจ้าหุ่นยนต์นี้แล้ว ตัวของเราก็จะเก็บกล่องที่ปรากฏขึ้นมา ซึ่งภายในกล่องนั้นก็จะมีแผ่นหินบันทึกอยู่ ซึ่งตัวของเรานั้นก็จะนำแผ่นหินอันนี้กลับไปเป็นหลักฐานให้ตัวของโซเฮลรู้ เป็นหลักฐานที่จะทำให้ตัวของโซเฮลนั้น เชื่อในวิทยานิพนธ์ของทีเซิร์สซึ่งเอาจริงก็คือทำ quest ไปตั้งนานลืมไปหมดเลยนะเนี่ยว่าต้องมาตามหาหลักฐานทางประวัติศาสตร์ไปพิสูจน์วิทยานิพนธ์ขิงโซเฮล ซึ่งเมื่อตัวของเรานำแผ่นหินกลับมาให้ตัวของโซเฮลนั้นดู ดูเหมือนว่าตัวของเขานั้นจะตกใจในแผ่นศิลานี้เป็นอย่างมากเลย และในตอนนี้ตัวของเขานั้นก็ได้เชื่อวิทยานิพนธ์ของทีเซิร์สและก็ดูเหมือนว่าไฟในการเป็นนักวิชาการของเขานั้นจะลุกโชนขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่ตัวของเขานั้นได้เห็นแผ่นศิลาเหล่านั้น ซึ่งหลังจากนี้ตัวของเขานั้นก็จะมีคำขอให้ตัวของเราช่วยในรูปแบบของเควสโลก ซึ่งในส่วนนี้นั้นก็คือ quest อีก quest หนึ่งเลย เอาเป็นว่าเดี๋ยวเอาไว้ต่อคลิปหน้าละกัน ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการจบไปของเควสหลักฐาน 2 ชั้น ซึ่งเนื้อเรื่องหลักจริงๆของเควสนี้นั้น ตัวของเรานั้นแค่ไปหาหลักฐานทางประวัติศาสตร์เพื่อมาพิสูจน์วิทยานิพนธ์ของทีเซิร์ชก็เพียงเท่านั้น แต่เนื้อเรื่องมันยาวขนาดนี้ได้อย่างไรกันก็ไม่รู้เหมือนกันนะ ซึ่งก็ยังมีเนื้อเรื่องต่อด้วยยังไม่หมด ก็เป็นว่ารอในคลิปหน้านี้ละกัน ก็คลิปต่อไปเลยนะ ซึ่งสุดท้ายนี้หากคลิปนี้นั้นผมมีการสรุปผิดพลาดตรงไหน ตัวผมนั้นก็ต้องขออภัยมาณที่นี้เลย หวังว่าทุกคนนั้นจะผ่านเควสและแก้ไขกลไกกันได้นะ ก็เป็นว่าในวันนี้นั้นผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในเรื่องราวต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามดูสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนละ บ๊ายบายจ้า